ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย โอ้ โยโย่
ดูรีโมทแอร์ใช้น้ำดิ
อือหือ หมดคำพูดโจรสลัด นี่คือกล่องและหน้าก็ได้ผลปีศาจเย้ ไป บินไปแล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับเกม Minecraft ใน mod ใน mod ลูฟี่อ่ะลูฟี่อ่ะอ่ะ เริ่มจะมี mod ให้เล่นเยอะแล้ว เอาไปเอาไปกิน โอ้ไว้แตกเลยเหรอ น้อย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 โอ้โห รีบบินเลยรีบบินเลย จุดดีบินได้บินได้ บินไปเดนี่ตกน้ำตกน้ำตกน้ำเอ้ยจะบินตกไม่ได้บินตกไม่ได้ บินตกไม่ได้จ้า อืมกินได้เรื่อยๆไม่อั้น นี่ skill ข้าไปกินเออบินก่อนบินก่อน เอานี่ไปกิน วาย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  โอ้โอ้โอ้เออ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  ขาแตกหนึ่ง ก็อาจจะเอออย่ามายุ่งอย่าเพิ่งมายุ่งอย่าเพิ่งมายุ่งตอนนี้ อย่าเพิ่งมายุ่งตอนนี้ตอนนี้เข้าใจไหมอืมเอาหิมะนี่ไปแดกเออใช้ก่อนเลยก็แล้วกัน กล่องวันพีชได้ skill อะไรเนี่ยอืม โอ้ได้ ของดีมา ก่อนอื่นของดีนี้ เอาไปกัน เอาไปป้องกันตัวก่อนอย่างแรก หนึ่งเอาไปป้องกันตัวสอง หนีจากผู้ร้ายสามฆาตกร โอ้ยังไม่ตายสักทีหนึ่งสงสัยเลือดเยอะ อืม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  อืม
อืมเพิ่นสิตายแล้ว
อืมอืมอืมเอาไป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 
มันมันอยู่ชิตายแล้วมันอยู่รถรถอยู่หัวใจรถเลยนะ
ไปเอาไปเอาไปเอาไป เรียบร้อยหมวกแตก คือยังว่าตาย
ยิงหัวมันตี
เอาไป
เบิ่งมันน่ากระตายไปอันเดียวมีอยู่กับสิเบิดอันละ
มันยิงได้บ่จำกัดอันเนี้ย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหมด เออเออเออ
อืมอยู่กับสาม ตาย
วิ่ง
มันเติมแล้วนะ
ปล่อยแล้ว
มันไปใช่เลย
เอาไปกินเอาตายง่ายตายเย็นอ่ะ เปิดกล่องอีก คนนี่ยัง เอาอันนี้ทิ้งก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งผลก่อน ว้าวดิผลปีศาจขุดเร็ว ขุดเร็วมาเพื่อ มันปีศาจขุดเร็ว ความสามารถคือขุดเร็วที่สุดในโลก เออเออเออ เดือดร้ายวะเนี่ย เลือดเยอะเกิน ยังไม่ตายสักที ไม่ไหวแล้ว ยังไม่มายังไม่มาเอองั้นคาไปก่อน อืมเออเออ อืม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  ไม่ตายง่ายหรอกอืม ไม่ตายง่ายๆไม่ตายง่ายๆอืมแตกง่ายมาก ความพาม อืมแต่กันนี้ นี่นี่เอ้ยเออจะแตกแล้วจะแตกแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อน ขอวิ่งก่อนเออของติดตัวไหม ติดมาหนึ่งอันแต่ก็ก่อน วิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดก่อนที่คุณไม่อยากตาย เอา สมมติอยู่ไหนแล้วเนี่ยอุตส่าห์ได้เพชรมาจะไปล่า แต่ช่างก่อนเถอะ มา สุ่มอีกอันหนึ่งก่อน อะไรเนี่ย เอาทิ้งก่อน อันนี้อะไรเนี่ย ปีศาจ ฮะ ฮะ ไม่เห็นวะ พลังงัวเหรอ พลังงัวเหรอ ไม่ยังวะ สมุนพลังอะไรเนี่ย อืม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  เอาไปตีก่อน อืมโอ้จะแตกแล้ววิ่งก่อนวิ่ง ก่อนที่คนไม่อยากตาย ว้ายวิ่ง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  สุดไร ตอนนี้ปิดออนก่อนอืม เอาไปเอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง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  เออมันยังไม่โดนจับตี ใช้กล่องรวยไปหนึ่งอัน ระเบิดสุดยอด <laughs> แต่ก่อนอื่นเราต้องระวังระเบิดของตัวเอง เลย ระเบิดไหม ถ้าทุกคนได้ยินเสียงระเบิดกดเลขหนึ่งกันแล้ว โอเคทุกคนได้ยินเสียงชัดเจน อือหือระเบิด โหประสิทธิภาพ แรงกว่าสามเท่า ถามว่าโหลดยังไงเหรอ ไปดูคลิปเองก็แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปก็จะทิ้งไว้ บนลิงก์ บนใต้ล่างของคลิปก็แล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยว ไปแล้ว ว่าจะเจอเพชร ไม่เจอเจอถ่าน ถ่านใช่ไหม หลีกก่อน ห้ามอยู่น้ำนานเอื้อเกือบไป เกือบจมน้ำตาย อืม อืมถ่านเยอะมากใช่ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวจำได้แล้วเริ่มจำได้แล้ว อย่าพึ่ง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 มาตีข้า ไปเจอซอมบี้นี่นี่เจอ <laughs> ซอมบี้มาโอ้โห ซอมบี้ตูตายไปแล้วเลย ถ้าลงไปในน้ำน่าจะตายชัวร์ มืดแหละไป อืม อืมซอมบี้อืมเอาไปเด็กอือหือ โอ้โหโดนตัวเองด้วย ประสิทธิภาพแรงจริงๆ แตกหรือยัง น่าจะแตกแล้วจะเหลือตรงนั้น เออเออ เอาไปกินซะซอมบี้ บาย ตายหรือยัง ตายแล้ว แล้วก็ซอมบี้ อืมอืมอืม เออเออ ว้าย ว้าย โอ้มันมาสองตัว ระเบิดด้วยอืมระเบิดอืม เออเออ โอ้โห ระเบิด ระเบิดฆ่าเออเออเออระเบิดฆ่าตัวเอง ถ้าคุณเข้ามาในนี้แล้วให้กดตรง เนี่ย ตัวเนี้ย ที่มันเขียนว่า ดาวน์โหลดตรงข้างล่าง พอมันมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีเอิ่ม แป๊บนึง มันจะมีอันนี้ขึ้นมา เดี๋ยว ให้กด ไปมันจะมีอันนี้ ให้ใช้ อี เอส file จะเข้ามาในหน้านี้ ถ้ากดมาในหน้านี้แล้วก็กด คัดลอกแล้วก็ออกไปซะ ถ้าออกมาปุ๊บเข้ามาที่เกม เข้ามาที่ Minecraft Mojang ที่โตอันนี้สุดเลยก็จะต้องวาง ใส่ตรงนี้ ส่วน มัน เอออีกอย่างมันจะมีให้ดาวน์โหลดด้วย ก็น่าจะมีตรงเนี้ยเนี่ยดาวน์โหลดตรงเนี้ย กดนี้เสร็จแล้วแล้วก็กด ตัวปุ่มทางขวานะ พอ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เอิ่ม เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย โอเค ถ้าสาธิตไป ถ้าสาธิตเลยก็ได้อะ เนี่ย กดมันจะให้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วอ่ะ ก็เข้านี่ แล้วก็ให้กดนี่คัดลอก แล้วก็ ออกไปที่เกมเหมือนเดิม นี่เกมโมแจงแล้วก็ หาตัวตัว R เนี่ย หาตัวที่มันมีตัว R ข้างหน้าเนี่ยกดเข้าไปแล้วก็วางเลย แค่นี้ ให้ออกมาแล้วก็เข้าไปที่ Minecraft ซะ พอเข้ามาที่ Minecraft เสร็จแล้วแป๊บนึงนะ ให้เข้าไปที่ Play สร้างโลกใหม่ซะ ให้คุณปรับเป็นอันนี้แล้วก็เอิ่ม กดตรงนี้ กดนี่ จากนั้นนี่อืมรอก่อนนะ อืม ก็ออกแมปซะ คือโทรศัพท์ผมพอโหลดอันนี้เสร็จปุ๊บมันจะค้าง มันค้าง ถ้าใครเจอแบบเนี้ยก็บอกด้วย เนี่ยมันจะค้างบนหน้าเนี้ย แล้วก็กดดินสอนะ กดตรงเนี้ย ผมกดดินสอไปอะ ช้า รอก่อน หมดก็คือดึงออกเกม เข้ามาใน Play แล้วก็กดไปที่ดินสอซะ จากนั้นก็เข้ามานี่ นี่ แล้วก็จะมีอันนี้อยู่ One Piece วี ทรี ให้กดตรง ตัวที่มันมีคำว่าตัว A อ่ะ แล้วก็เข้ามาในนี้ แล้วก็กดอันนี้ แล้วก็กดเหมือนเดิมเลย จากนั้นให้เข้าไปเล่น งั้นผมใส่เลยก็แล้วกันอะ มันจะเข้ามาในหน้านี้ ซึ่งก็คือเราใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ play ไปเลย play กด play ไปเลย กด play ไปเลย กด play เสร็จแล้วก็ ให้คนเข้ามาในหน้านี้ แล้วก็เปิดดูไข่ ถ้ามันมีหีบสมบัติสามอันนี้แปลว่าได้แล้ว ถ้าคุณดูไม่ออกก็ดูตรงนี้แทน อย่างลูฟี่ อืม ใบประกาศฆ่าหัวลูฟี่ นี่ไง แตกตัวลูฟี่มาแล้ว บาย